สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความสำคัญของ Oxygen ในการออกกำลังกายนะครับ ยกตัวอย่างเลย เวลาเราใส่แมสแล้วทำให้เราออกกำลังกายลำบากขึ้นทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น ส่วนหนึ่งเลยนะครับ เป็นเพราะว่าร่างกายได้รับ Oxygen ไม่เพียงพอ หรือใครที่ออกกำลังกายในห้องแคบๆ อากาศไม่ถ่ายเทนะครับแล้วรู้สึกว่าออกกำลังกายไม่สดชื่นเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า Oxygen ในห้องไม่เพียงพอนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆเลยกับการออกกำลังกายตามสวนสาธารณะ หรือการออกกำลังกายในที่ outdoor นะครับ เราจะรู้สึกว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยสดชื่นมากขึ้น เหนื่อยยากขึ้นนะครับ เป็นเพราะว่า Oxygen เพียงพอนะครับทำให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นอกจาก Oxygen จะสำคัญในระหว่างที่เราออกกำลังกายแล้วนะครับ Oxygen ในระหว่างที่เรานอนนั้นสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ โดยเฉพาะคุณภาพของการนอน เพราะว่าช่วงเวลาที่เรานอนเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมได้ดีที่สุดทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นทำให้เรามีแรงฝึกในวันต่อไป ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าห้องนอนเป็นพื้นที่ปิดนะครับ อากาศไม่ถ่ายเท หรือบางทีมีแค่แอร์ตัวเดียวนะครับ ก็เอาไม่อยู่ ยิ่งเรานอนกันหลายคน การใช้ Oxygen ในห้องนะครับก็จะมากขึ้นทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องนอนนะครับ อันนี้ก็ส่งผลเสียสำหรับคุณภาพการนอนเหมือนกันทำให้เราตื่นมารู้สึกเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย นอนหลับไม่ลึก ซึ่งส่งผลให้คุณภาพของการนอนของเราต่ำลงนะครับ ตื่นมาก็จะรู้สึกไม่สดชื่น เหนื่อยง่ายเวลาไปออกกำลังกาย เพราะจากการนอนที่ไม่มีคุณภาพนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าออกกำลังกายในพื้นที่ปิด แล้วรู้สึกว่าอ่อนเพลียหรือว่าเหนื่อยง่าย หรือมีคุณภาพการนอนที่ไม่ดีนะครับ สาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า Oxygen ภายในห้องเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ ผมอยากให้มองตัว CAPPLUS ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนึงครับ ตัวนี้เป็นระบบเติมอากาศบริสุทธิ์ หลักๆ เลยเนี่ยก็จะรักษา Oxygen ภายในห้องให้อยู่ในระดับปกติ และลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องฟอกอากาศภายในตัวด้วย เครื่องนี้ก็จะช่วยกำจัดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เชื้อโรคภายในห้องได้ดีขึ้นนะครับทำให้อากาศภายในห้องเนี่ยถ่ายเทได้ดีขึ้นกลิ่นอับในห้องก็จะลดลงด้วยนะครับ ผมเองก็ใช้เครื่อง CAPPLUS ตัวนี้อยู่นะครับ พอดีมีเทรนเนอร์ที่ยิมเนี่ยแนะนำมานะครับ ตอนนี้ก็ใช้ทั้งในห้องนอนแล้วก็ห้องออกกำลังกายเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยกะจะซื้อมาติดตั้งไว้ที่ห้องทำงานของตัวเอง เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อากาศไม่ค่อยถ่ายเท แล้วเป็นพื้นที่ห้องปิดนะครับ CAPPLUS รุ่น CAP สองร้อย Wall Type ตัวนี้ติดตั้งง่ายใช้สำหรับพื้นที่บ้านที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ เหมาะกับพื้นที่ไม่เกิน แปดสิบ ตารางเมตร ดีไซน์สวยเพราะบางแค่ สิบสาม เซนติเมตรเองนะครับ เสียงเนี่ยเงียบไม่รบกวนเลยสำหรับใครที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่อง CAPPLUS ตัวนี้นะครับ ยังไงผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
Honey, I'm a perfect ten. Whenever I'm thinking about you, just wanna live a life without you.